นิรันดร์พัฒนาอย่าลืม ลานจะส่งเสริมวัฒนธรรม นายนิรันดร์ใจป้ำเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสามยุส่งเสริมประเพณีกีฬาอาชีพวัฒนธรรมพื้นบ้านน้ำไหลไฟสว่าง
นิรันดร์ลูกเยโต้ นี่สมาชิกนะครับคุณยาย เลือก สอง
สองเจ็ด ในบัตรสมาชิกผมไม่อยู่ เบอร์สองเจ็ด อ่า อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมใบนี้นะ
ประชาชนพร้อมร่วมมือร่วมใจพัฒนาด้านการศึกษาส่งเสริมประชาชนอย่าลืมในวันอาทิตย์ที่
มาเร็วๆเลยถ่ายรูปมันดิ
ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
บัตรเบอร์น้อยกาเบอร์หนึ่งครับคุณอา
สมาชิกราคาเบอร์สองถึงเบอร์เจ็ด
เข้าคูหาถ้าเจอบัตรเบอร์น้อยกาเบอร์หนึ่ง
ขอยกทีมบอกลูกๆนะ
เวลาแปดนาฬิกา
บัตรเบอร์เยอะกาสองถึงเจ็ดครับ
ปั๊มเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล
ลูกชายลูกชาย
ลูกชายอ่ะตัวใหญ่กว่าแล้วไม่มีเบอร์ก็
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหา
มี
กาสองถึงเจ็ดครับ
ประชาชนพร้อมร่วมมือร่วมใจพัฒนา
ลูกๆเขาอยู่ลูกๆอยู่ เหรอ
ด้านการศึกษาส่งเสริมสนับสนุนด้านคนพิการและผู้สูงอายุส่งเสริมประเพณีกีฬาอาชีพวัฒนธรรมพื้นบ้านน้ำไหลไฟ
อ้าวใบใบหนึ่งกาได้หนึ่งเบอร์คือเบอร์นายก อีกใบหนึ่งกาได้หกเบอร์สองถึงเจ็ด มาโลดที่ไม้หน่อย
ท่านในการ
โลดอธิบายหน่อยโลด
อ่ามาไม่กินนะ
มึงเบอร์ เบอร์เบอร์สุดท้ายนะเบอร์เจ็ดนะอธิบายให้ละเอียดหน่อย
เพียงกันขอโอกาสให้นายนิรันดร์รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสามโคกสี่สมัยขออาสารับใช้พ่อแม่
ผมพูดไม่ค่อยเลยนะต้องเน้นต้องเน้น แล้วนี่นะ สมาชิกผมนะ
ตั้มจำไว้ด้วยนะเมตตาลูกหลานจะส่งเสริมวัฒนธรรมพื้นบ้าน ด้านคนพิการ
โอ้ย
รันพัฒนา ใส่ใจงานใกล้ชิด ก็ติดประชาชนในชุมชน เบอร์หนึ่งนิรันดร์ขอย้ำเบอร์หนึ่งขอย้ำนิรันดร์พัฒนา
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยทำงานไม่ได้นะพูดกันตรงๆนะ
รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสามโคกหกสิบสี่นี้ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลสามโคกออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านในการเลือก
ขอไว้ก่อนนายกนะ เออเป็นตัวแทนแม่หน่อยด้วยฝากด้วย ฝากไว้ด้วยนะ
ขอย้ำเบอร์หนึ่งขอย้ำ
ผมไม่ได้เจอโย ฝากไว้ด้วยนะครับ
นิรันดร์พัฒนา
เราอยู่ในซอยนี้นะครับ
เออพี่ตกข้ามขีดใจไม่อยู่ตรงนี้ข้างนี้ไปไปก่อนนะ
นี่เลยมาจอ
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลสามโคก
บ้านนี้มีใครอยู่เนี่ย
เจอแล้วดาว
นี่
ไปด้วยพี่เลย
ครับผม
ครับผม
โอ้โหเก่งอะไรหมากัดหมดแล้วเนี่ย
นะ
ร้อนยังดีเลย ไปครับ
สองถึงเจ็ดเลย ผมว่าต้องมีใครมาขอแน่สักเบอร์สองเบอร์เนี่ยนะ มันมีทีมตรงนั้นครับเราอีกทีมนะ
ให้พี่น้อง
นี่เจอแล้วเจอดาวแล้ว
ครับ
พี่ยังไงก็ นา
พี่พี่
ขาดด้วยเนี่ย ขาดป่ะ โอ้ยังไปยังอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่ขอเลยขอแบบเล็กๆเนาะไม่รู้เดี๋ยวมาเย็นเบอร์เจ็ดเลยนะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเลยนะ ครับขอทั้งหมดเลยนะ
บัตรสองใบอ่ะ
สมาชิกขอหกคน นาย
ชีวิตโปรดเลือกนายนิรันดร์ ใจป้ำเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์ด้านคนพิการและ
รู้ถ่ายตั้งแต่ขาวมานานฉันดำมานานแล้ว
พี่น้องชาวเทศบาลตำบลสามโคกออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสามโคกอย่างพร้อมเพรียงกันขอโอกาสให้นายนิรันดร์ ใจป้ำเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายก